สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by บุตรนะคะ วันนี้นะคะบุตรจะมาแชร์ไอเดียค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะ หากเราการดูแลสุขภาพแต่เราไม่มีเวลาทำอาหารเลยนะคะ หลายๆคนบุตรเชื่อว่าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะบุตรก็เป็นคนหนึ่งค่ะ เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ แต่ว่าบุตรอยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ รวมถึงคนในบ้านเนี่ยไม่ได้ทานอาหารเหมือนเรานะคะ คือคนในบ้านก็จะเน้นทานเนื้อสัตว์นะคะ ทานผักน้อยนะคะ ทานข้าวเยอะๆ ข้าวขาวอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งบุตรเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพมากๆนะคะ แล้วก็รู้ว่าเนื้อสัตว์เนี่ยทานมากๆมันก็ไม่ดีต่อระบบย่อยนะคะ แต่บุตรยังทานเนื้อสัตว์อยู่นะ บุตรแค่มีวิธีการทานค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทานทุกมื้อนะคะ บุตรมีทางออกที่ดีมากก็คือการใช้เทมเป้แทนเนื้อสัตว์นะคะ เทมเป้เนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชนะคะ ที่ย่อยง่ายนะคะ หลักๆเนี่ยจะทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งถั่วเหลืองหลายๆคนอ่ะทานแล้วมีอาการท้องอืดนะคะ เพราะว่าตัวถั่วเหลืองเนี่ยตัวเปลือกมันนะคะ มันจะมี เอนไซม์ inhibitor นะคะ ซึ่งมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยถ้าทานเข้าไปมากๆจะไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้นะคะ แล้วก็ไม่ย่อยนะคะ หลายๆคนก็จะแพ้ถั่วเหลืองนะคะ แต่คนที่แพ้ถั่วเหลืองอาจจะไม่แพ้เทมเป้ก็ได้นะคะ ลองดูง่ายๆค่ะ ก็คือถ้าทานถั่วเหลืองจากเต้าหู้แล้วท้องอืดอย่างเงี้ย หรือว่านมถั่วเหลืองแล้วท้องอืด ทานเทมเป้อาจจะไม่อืดก็ได้นะคะ ก็เทมเป้เป็นทางออกที่ดีมากเลยนะคะ ตัวเทมเป้เนี่ยนะคะ อันนี้หนึ่งแผ่นมันสองร้อยยี่สิบกรัมนะคะ ครึ่งแผ่นเนี่ยโปรตีนจะประมาณยี่สิบกรัมนะคะ ซึ่งเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลย ทานแล้วอยู่ท้องมากๆนะคะ วิธีการทานให้ดีนะคะ ก็คืออย่าทานจำเจค่ะ ทั้งนี้นะคะ คือหนึ่งคือจะทำให้เราไม่แพ้อาหารนั้นๆนะคะ เพราะการที่เราทานอะไรมากเกินไปเนี่ย จะทำให้เราแพ้แอบแฝงได้ สองค่ะ การที่เราทานหลากหลายเนี่ยจะทำให้เราได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ เพราะว่าอาหารแต่ละอย่างให้สารอาหารไม่เหมือนกัน ทางให้ดีนะคะ ก็คือทานวันละชนิดไปเลยค่ะ มื้อละครึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็เวียนไปวันละชนิดนะคะ หรือวันละมากกว่าหนึ่งชนิดก็ได้ แต่ทานให้หลากหลายนะคะ ซึ่งร้าน Happy Gut บี เค เค นะคะ ก็คือจะมีถั่วถึงห้าชนิดเลยนะคะ อันนี้นะคะหลักๆแน่นอนนะคะ ก็คือเป็นถั่วเหลืองโปรตีนสูงสุดนะคะ ก็ครึ่งแผ่นเนี่ยยี่สิบกรัม อย่างอื่นเนี่ยจะลดลงจะต่ำกว่านะคะ ก็ก็มีถั่วลูกไก่นะคะ โปรตีนสูงเหมือนกันนะคะ ถั่วขาวนะคะ ถั่วแดงแล้วก็ถั่วดำนะคะ เราก็ทานอาหารให้หลากหลาย ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็คือซื้อสิบแผ่นจะแถม พริกขิงเทมเป้นะคะ ซึ่งอร่อยมากนะคะ ไม่มันเลยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันมัสตาร์ด ซึ่งทนความร้อนมีประโยชน์ มีสมุนไพรแน่นๆค่ะ ที่สำคัญตอนนี้นะคะ มีโปรหนักกว่านั้นค่ะ ก็คือสำหรับคนไม่มีเวลาทำอาหารเลย อร่อยได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยที่ ถ้าซื้อเซตนี้อะค่ะจะได้ส่วนลดของ Probiness Probiness คืออะไร Probiness ก็คือซอสสุขภาพมีโปรไบโอติกสูงนะคะ เจ้าของเนี่ยคือคุณปิ๊กกับคุณตั้มค่ะ ซึ่งคุณปิ๊กเนี่ยเป็นกูรู functional food เลยนะคะทำอาหารอร่อยมากที่สำคัญ ตัวนี้นะคะจะเป็น pesto sauce นะคะที่เราจะเห็นอยู่ในสปาเกตตี้สีเขียวๆนะคะ ที่มีขายทั่วไป แต่อันนี้จะเป็นแบบดีต่อสุขภาพค่ะ แล้วทาง Probiness ทำพิเศษสำหรับนักเรียนบุตรหรือผู้ที่ติดตามบุตรนะคะ ก็คือสามารถสั่งและใช้โค้ดโยคะ by บุตรนะคะ จะได้แบบที่ไม่มี peanut แต่ว่าใช้ pumpkin seed แทนนะคะ ซึ่งตัว peanut เนี่ยหลาย ๆ คนจะแพ้บุตรก็เลยไม่ได้อยากให้ทานเยอะนะคะ Probiness เลยจัดเซตพิเศษค่ะ โดยใช้ pumpkin seed นะคะ ก็คือตัวนี้กับตัว Nutella สำหรับคนอยากของหวานนะคะ คือเป็นช็อกโกแลต spread ค่ะ โดยใช้ pumpkin seed แทนนะคะ คือเมล็ดฟักทองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็คือจะมีอันนี้จะเป็นชิตาเกะก็คือแบบเห็ดน้ำพริกเห็ดนะคะ เผ็ดแซ่บๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น creamy spicy herb นะคะ ก็เป็นเผ็ดๆบุตรชอบจะเห็นว่าจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าทานบ่อยมาก แล้วก็มีตัวนี้คือ sauerkraut นะคะ ก็คือผักดองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะมีส่วนผสมของ probiotic หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผักดองเนี่ยทานคู่กับอะไรก็ได้นะคะ ทางต่างชาตินะคะ ก็จะนิยมนำมาทานคู่กับเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ย่อยเนื้อสัตว์ได้ดีขึ้นค่ะ ตัวเทมเป้ก็มี probiotic นะคะ พวกนี้ก็คือ Gut Booster Set Promotion นะคะ ใครซื้อเซต Probiness ก็ได้ลดเทมเป้ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครซื้อเซตเทมเป้สิบ ชิ้นนี้นะคะ ก็จะได้ลด Probiness สิบเปอร์เซ็นต์นะคะว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe Healthy Living by บุตรค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย.